ครับอีกอ ที่รีสอร์ทนะครับ หรือที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ คือสโรชารีสอร์ทนะครับ บริการบ้านพักแล้วก็ ลานกางเต็นท์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง แปด เก้า เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะครับ กับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ที่สโรชารีสอร์ทนะครับ ก็อยู่ติดใกล้ๆกับภูสำเภาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม บรรยากาศของ สโรชารีสอร์ทนะครับ นี่ครับบริเวณด้านล่างนั้นก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอาคารที่พัก เสร็จแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นด้านบน มีหลายระดับเหมือนกันนะครับ นี่น้ำตกภูน้อย นี่ครับบรรยากาศของ สโรชารีสอร์ทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ได้อีกด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างก็มี อยู่ด้านบนก็มีนะครับ ตอนนี้กำลังกางเต็นท์ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยว นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยตรงนี้นะครับ ทำแคมแคมปิ้งแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้านั้น โอ้บรรยากาศดีนะครับ ยิ่งหน้าหนาวช่วงนี้ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นนิดๆแล้วนะครับ นี่ครับแคมปิ้ง สโรชานะครับสโรชาแคมปิ้งตอนนี้ก็กำลังเตรียมเต็นท์เพื่อที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวประมาณห้าสิบคนที่จะมาเที่ยวในคืนวันนี้นะครับสโรชารีสอร์ท เดี๋ยวดูด้านในนะครับ บริเวณกว้างเหมือนกันนะครับที่จอดรถ ลานกางเต็นท์ เที่ยวชมแก่งแหล่ง ปูหินนะครับถิ่นผักกูด สโรชารีสอร์ทนะครับ นี่ครับบ้านพัก เสียงสายทานสองนะครับ เป็นบรรยากาศดีๆมากนะครับ มีระเบียงนั่ง ด้านนอกแล้วก็ดูวิว เป็นป่าไผ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ อยู่แบบธรรมชาติเลยนะครับ อากาศดีมากเลย สโรชารีสอร์ท นี่ครับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ของสโรชารีสอร์ทนะครับ อันนี้บ้านแปดเหลี่ยม เขาจะมีบ้านแบบเป็นเป็น เรือนแถวกับบ้านเป็นหลังนะครับ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ให้ ก็บรรยากาศดีอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ของรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ลานคริสต์มาสภูเรือนะครับ นี่ครับห้องพัก ของสโรชา รีสอร์ทนะครับ ครับบรรยากาศสโรชารีสอร์ทนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ที่มีบ้านพัก ให้ท่านผู้ชม ได้พัก แล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ลานคริสต์มาสภูเรือนะครับ มีลานกางเต็นท์ด้วย ถ้าท่านผู้ชมที่จะมาพักนะครับ ที่จะหาที่พักก็สโรชารีสอร์ทนะครับ ตามเบอร์โทร ที่ผมพูดไปในช่วงแรกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ โทรมาจองที่พัก ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเต็ม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อาจจะลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับผมผมจะมีรีสอร์ทที่อยู่ในอำเภอภูเรือมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ